ปวดขาแล้ว บ่ฮู้สินั่งท่าใดอะ <laughs> ข้อยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ใส่ หมั้นด้วยฮักแพงแต่งด้วยหัวใจ ญาติผู้ใหญ่ก็ยังบ่ฮู้ เรือนหอคือห้องเช่า พยานฮักเฮามีเพียงรูปคู่ ยอมอ้ายเท่าใดอยากให้คิดดู ยามอ้ายเจ้าชู้ อยากให้ฮู้ว่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลาย กลัวบ่มีความหมาย กลัวไร้ค่า เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวลืออ้ายมีใคร ก็มีน้ำตา อยู่กินบ่มีสินสอด แต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกันในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษาฮักเดียวให้น้องแน่ น้องสาวเป็นโสด ทะเบียนสมรสบ่มีบ่แคร์ เพียงแค่สองเราเป็นคู่ฮักแท้ เพียงอ้ายดูแล อย่าให้มีน้ำตา ขอบคุณหัวใจจากพี่ๆ ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ของขวัญที่ส่งกันเข้ามาให้นะคะ <laughs>